บ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆวันนี้ทำลาบหมูกันนะคะ มีหมูบดเครื่องปรุงนะคะ เกลือ หนังหมู ข้าวคั่ว แล้วก็ผักหลังบ้านค่ะเพื่อ ผักที่จะมาใส่นะคะต้นหอมผักชีค่ะ ที่หลังบ้านนาเก็บมานะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนผสมค่ะเพื่อนๆไม่มากมายค่ะ ก็มีแค่นี้ละค่ะ ก็มีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกลาบเหนือนะซื้อมาจากทางบ้านนาเนอะค่ะ น้ำพริกเอามาผัดก่อนเลยค่ะ เอามาผัดให้หอมแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ใส่หนังหมูลงไปด้วยนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หนังหมูลงไป ผัดผัดผัดให้หอมๆค่ะ ผัดเครื่อง เครื่องพริกให้หอมแล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาราดเลยค่ะ ราดกับไอ้ หมูบดเรานะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ พออุ่นๆนะคะ อย่าทิ้ง อย่าให้มันร้อนเกินค่ะ ทิ้งไว้อุ่นๆแป๊บนึงค่ะ แล้วก็เอามาราดเลยค่ะ เราจะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เราจะผสมทั้งหมดนะคะ รวมกันนะคะ ผสมเครื่องปรุงทั้งหมดเลยค่ะ เติมเกลือ ข้าวคั่วนะคะ น้ำปลานิดหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผักที่ เราเก็บมาจากหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ มีต้นหอมผักชี แล้วก็ ผักชีลาวด้วยค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ มันยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หั่นๆนะคะ แล้วก็ผสมทุกอย่างรวมกันนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็ จะผสมนะคะ ผสมเครื่องค่ะ ทั้งหมดรวมกันเลยค่ะ ขยำขยำค่ะ ให้เครื่องเข้ากัน แล้วก็ เราก็จะชิมรสนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ชอบยังไงก็เติมตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ รสดีไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ผงนัวด้วยค่ะ อย่าลืมนี่ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ผสมนะ หมูบดนะคะ หมูบดกับพริก ผัดที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ทั้งหมดให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปผัดอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ จากนั้นเราก็จะชิมรสค่ะ ชิมตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราชิมรสอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ อืม จืดนิดค่ะ ใส่เกลือหน่อยนึงนะคะ ก็แต่ก็เพอร์เฟกต์แล้วค่ะ เดี๋ยวนาจะแบ่งนะคะ แบ่งคั่วให้ลุงกับลูก สักครึ่งนึง ที่เหลือนาก็จะกินดิบนะคะ อร่อย เพราะว่ามันเป็นลาบขาวนะคะ เราก็จะไม่ได้ใส่เลือดใส่อะไรนะคะ ก็จะอร่อยแบบ หอมข้าวคั่ว หอมน้ำพริกเผา น้ำพริกเอ่อที่เราผัดแล้วนะคะ แล้วก็หอมหนัง เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี เครื่องในหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปผัดกับเครื่อง แกงเครื่องน้ำพริกลาบนะคะ ที่เราจะเอามาคนรวมกันนะคะ แต่นาไม่มีนะคะ นาก็จะใช้แค่หนังหมูนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ จะใส่ลงไปให้ลุงใส่ลูกนะคะ เพราะว่ากินแบบเจ้าน้อยนิดหน่อยเนาะค่ะ มันจะได้ดูไม่นิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะของนาไปค่ะแซ่บๆนำกัน ไม่มีผักอะไรมากมายหรอกค่ะ แตงกวาแล้วก็ผักหลังบ้าน ต้นหอมผักชีแค่นั้นละค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ไม่มีข้าวเหนียวเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมค่ะ ไม่มีข้าวเหนียวค่ะ กินแบบนี้นะคะ อร่อยด้วยค่ะ กินกับข้าวเจ้าก็อร่อยค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้นะด้วยค่ะ คลิปนี้วันนี้ ทำพาเพื่อนๆทำลาบหมูค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ